ครับ เบิ้งอันไหน แซ่บครับเนาะจะถ่ายก่อน สุดยอดไหมเนาะ ครับ สวีดัสสวัสดีครับผม NiKY tv และก็เพจนิกี้กินไปทั่ว มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมากิน ตำหมึกสายตัวใหญ่ๆครับพี่ครับลองมาแล้วพี่ จัดมาเครื่องโลครับ นี่ครับวัตถุดิบครับ มื้อนี้เลิกงานค่ำจักหน้อยครับแต่กับบ่ไปหยังห่างหายกันไปประมาณจักมื้อหนึ่งเพราะเมื่อวาน ผมขึ้นเวร ก่อนที่จะไปเบิ่งผมเฮ็ดกะเดี๋ยวไปเบิ่งผมเตรียมวัตถุดิบกันเลยครับ นี่ครับราคาพ่อค้าครับ <laughs> ยิ้มเลยครับพ่อค้า
ครับยังนี่ครับมื้อนี้
มื้อนี้ผมจะเอาหมึกสายครับ
จัดเลยจัดเลย
มื้อนี้ผมสิตำหมึกสายครับ
เลือกเลยค่ะ
ครับเพื่อนๆหลังจากที่ดูผมเตรียมวัตถุดิบแล้วมันบ่ครับมา เดี๋ยวเราไปตำกันเลย ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่นี่นะครับ หน้าสวน หลังบ้านตาคำตันครับ อ่ะเราไปลุยกันเลยครับ พริกครับ กำหนึ่งใส่ลงไป บเด็ด ผมบเด็ดฮอตอันขวนมันเลยครับ <laughs> ได้ฟิวดีขนาดได้ นี่ครับ พริก ตำฮอดขวนครับพี่น้องเอ้ย อันขออนุญาตบ่ใส่เกิบเลยครับเด้อแบบว่า มา ตำสู่กินมื้อนี้แบบว่าบ่มีพิธีรีตองหยังมากมายครับชิวๆ คิดเบิ่งรถขนาดพริกกับบ่เด็ดขวนครับ ประมาณจัก30หน่วยเลยครับเผ็ดครับเผ็ดแท้ละ พริกลายปะนี่ ตำหมึกสาย แซ่บๆ นี่ใส่ถั่วนำครับ ถั่วนี่ก็ปลูกเองนะครับ พ่อผมปลูกอยู่นะ ไอ้ปลอดสารพิษครับ เด็ดใส่เลยครับ <laughs> ตำถั่วหมึกสายกันเลยนะครับ กินชิวๆครับ ผู้ใดมาจากไห้จากหน้าก็เสื้อไหนได้ครับเด้อ ผ่านเกียร์ใช่ครับ คือเก่าแล้วครับสูตรผมบ่มีสูตรตายตัวครับ มักตั้งไหนใส่ไปเลยมัก ตำมักพริก ตำถั่วแล้วก็ปาด มาเคี่ยๆใส่ครับของผมใส่4หน่วยเด้อ มักนาวนี่บ่งามเดี๋ยวผมบ่เอาใส่เปียกมานำดอก นาวนี่ผมสิใส่หน่วยหนึ่ง นาวเหี่ยวจักหน่อยครับ น้ำกระเทียมดองครับ เทใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บครับ ส่วนหนึ่งโอ้ฝูงบินตามมาแล้วพี่น้องเอ้ย ผงนัวครับส่วนหนึ่ง น้ำปลาครับ โอ้ <laughs> เข้มแท้พี่น้อง นี่ครับ น้ำปลาแดก ใส่ลงไป เส้นผักบุ้งครับ นี่ครับพระเอกหมึกสายครับ ตัวใหญ่ๆเครื่องโล6 ขีดครับผมซื้อมาครับตัวบักง่ายเลย ครับ ข้าวโพดครับ ข้าวโพดต้มซื้ออยู่ตลาด แต่ปาดบางงามเลยครับเนี่ย อันโมเป็นมืออาชีพครับ มือสมัครเล่น ผมใส่2หน่วยเลยครับ โอ้คำแล้วแมงวันกันยังหลายอยู่คือเก่าพี่น้องเลย โอ้ผมลืม อ่ะนี่หอมเปรย์ครับปิดท้าย ผมใส่อัน4ใบ เพิ่มความหอม ผมลืมซ่อนเดี๋ยวผมเอาซ่อนหน่อยนี่ก็ได้ ผมลืมเอาซ่อนมานำ <laughs> โอ้ แซ่บน้ำกันพี่น้อง เห็นสีนบ่ เราเห็นสีนไป เดี๋ยวบอกให้เบิ่ง กินกับข้าวปุ้นครับซื้อข้าวปุ้นมาโลนึง เฝ้าคักเฝ้าเนี่ยครับยานมันคำนี้จากก่อนเริ่มหอด อัน หอดบวง โอ้ตำหมึกสาย ซิมกัน อันปลาแดกยังไง โอ้เผ็ดคักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวผมเสียเบิ้งไกลๆ เบิ้ง หาเบิ้ง ครับ เบิ้งเบิ้งอันไหน แซ่บครับเนาะจะถ่ายก่อน สุดยอด พี่น้องเบิ่งโอ้เบิ่งพุ่นอ่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ โอ้ มาครับมา ใส่มือเลยครับเด้อผมบ่ได้บวงมานำ แซ่บๆขอบคุณครับ สุดยอดไหมเนาะ ครับ เพื่อนเบิ่ง สุดยอดเลยครับ สุดยอด แซ่บๆลงกันเลยพี่น้องเด้อ จับยากจังเลยครับบ่มีช้อน อ๋อ เผ็ดครับเผ็ด ขวดมาพริก กินยากยาก เผ็ดครับพี่น้อง ผมว่ามันตำข้าวโพด เต็มถาดอยู่ โอ้เผ็ดพี่น้อง แซ่บข้าวโพดครับ หวานดีขนาดนี้ โอ้ตำข้าวโพดตำข้าวโพด โอ้เผ็ด สุดยอดพี่น้องเผ็ด โอ้ บ่ไหวครับเผ็ด โอ้ บ่ไหวครับพี่น้อง เผ็ด ตอนนี้ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกัน EP หน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ